ความรักกับผู้หญิงก็คือ
ใช่จ้ะ
ม สี่
อ่า
กับผู้ชายเป็นหนุ่มหล่อประจำตำบลประจำโรงเรียนประจำจังหวัดเขาขี่มอเตอร์ไซค์ตามถนนนี่แหละแล้วก็อายุเท่ากัน
ค่ะ
อายุห่างกันสองวันเป็นหนุ่ม
ชอบอะไรในตัวเขา
หล่อสูงร้อยแปดสิบห้า ร้อยแปดสิบหก
ขาวตีเหมือนเหมือน่เดิม
ขาวใช
สเปค
ใส่กางเกงขาสั้นใส่กางเกงกีฬาแล้วขามันสวยอ่ะชอบผู้ชายขาสวย
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับมันคือสเปคเลยครับ
มีอย่าง ขอหยุดทำใจก่อน
แล้วมีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกันที่รวบรวมบุคคลกล้ามากความสามารถแต่ละโรงเรียนมารวมกันไปเจอปุ๊บรู้เลยว่าแต่คนนี้แหละฉันจะจีบเดินเข้าไปเลยบอกชอบ
ค่ะเขาว่าไงคะตกใจไหม
เขาก็ตกใจทุกคนนะครับเจอตกใจทุกคนครับแต่ว่าเขาก็เป็นคนน่ารักนะครับก็เป็นเพื่อนกันแต่ว่าเขารับรู้
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นความรักที่เราทุ่มเทมาก
ทุกๆความรักที่เกิดขึ้นนะครับเรารู้สึกว่าผมรู้สึกว่าผมอยากมีตัวตนในชีวิตเขาอะผมอยากให้เขานึกถึงผมเป็นคนแรกๆในทุกๆเรื่องในชีวิตนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้มันคือคอนเซปต์วันนี้เลย
อืม เราต้องเข้าไปยังไงก่อนดีนะเพื่อจะทำให้เขามีความสุขที่สุดชอบกินอะไรปั๊บหนึ่งจูดี้จัดให้ตลอด
ถูกต้อง ทุกอย่างครับ
ตอนที่น้องลงไปงม
อ๋อพูดถึงงมหอยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
งมหอยให้กับคนนี้เหรอ
ชอบกินแกงคั่วหอยขม
ค่ะแกงคั่วหอย
และเราถึงขนาดต้องลงไปงมหอยขึ้นมาทำหอยขมให้เขา
พี่อ่านขามันจะทำอะไรได้คะนอกนอกจากต้องแกงคั่วหอยขมฝีมือเรามันก็จะมีบ่อน้ำสาธารณะที่ใครจะลงไปงมก็ได้ก็เพื่อนๆแบบมาเธอมาเร็วฉันจะไปงมหอยผู้ชายแล้วก็ลงแม่น้ำไป
ค่ะ งมหอยให้ผู้ชายค่ะ
ใช่เราไปก็งมงมงมสักพักเพื่อนที่ให้กำลังใจข้างหลังว่าอีเดียวระวังทำไมฮะงูเลื้อยเข้ามา
โอ้
อ๋อ
แล้วไงฮะงมหอยสำคัญที่สุดครับ
หมายถึงว่าทุกคนหนีไปหมดแล้วแต่จูดี้ยังอยู่
งูก็
มันก็กรี๊ดป่าป่าราบหมดแล้ว
แต่เขารู้ไหมว่าเราทำสิ่งนี้
ก็มารู้ที่หลังตอนที่ไอ้พวกที่ไปด้วยบอกว่ารู้ไหมว่าแกงหอยถ้วยนี้ก็จะได้มาเกิดจะเป็นเกิดจะเป็นศพแล้วเลยอย่างเงี้ย
ประโยคหนึ่งที่มันเป็นยาชูกำลังของจูดี้มากๆเขาพูดว่าอะไรนะคะ
เขาก็เขาก็บอกว่าเออไม่เคยมีใครทำแกงคั่วหอยขมได้อร่อยเท่าจูดี้
โอ้โห
กระทั่งถึงวันนี้เลิกยังครับเดี๋ยวจะไปงมหอยแล้วค่ะ
คุ้มค่าจริงๆ
แค่นั้นเองครับ
แค่นั้นยังไม่พอ
ค่ะ
งมหอยว่ายิ่งใหญ่แล้ว
พี่อ่านคำถามเยอะมากเลยอะ
วาเลนไทน์ของหนูก็ทุ่มทุนสร้าง
คนเดิมนั่นแหละค่ะคนแรก
ค่ะ ค่ะ
พี่พี่จอดพี่จอดกำลังเหมือนกำลังมองอยู่พี่จอดไม่เคยเจอแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่พี่
ไม่หรือว่าหรือว่า
ไม่พี่กำลังรู้สึกว่าไม่รู้สิคือมันฟังดูมันเหมือนอาจจะดูเหมือนกับว่าแบบชีวิตมันดูยากๆเนาะแต่ทำไมพี่รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีอ่ะ
มันดูมีความสุข
พี่กำลังอิ่มเอมไปกับหนู
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นอย่างที่พี่ฉอดพูดจริงครับมันมันมันมีความสุขหมดเลย
ถามว่าเหนื่อยไหมหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยจูดี้ happy ไงพี่ว่ามันจบ
มาก
อืม
มากเลย
ขอแค่เอ่อตอนสุดท้าย feedback คือ happy คนที่ผมตั้งใจทำให้ happy จบเลย
ว่าวาเลนไทน์เราทำอะไร
ค่ะ
นะครับมันก็ต้องมอบดอกไม้ดอกไม้ที่ซื้อมาเนี่ยมันจะต้องละลายหายไป
ค่ะ
แต่ว่าของผมเนี่ยผมต้องคงอยู่ใช่ของผมต้องคงอยู่
แป๊บเดียวมันก็เหี่ยวเนาะ
อืม
เท่านั้นเพราะนั้นมันต้องเป็นต้นไม้
ค่ะ
ก็เลยเก็บเงินซื้อต้นกุหลาบเลยรอบนั้นเป็นหน้ามะกรูด
ค่ะ
มะกรูดเนี่ยมันอยู่บนต้นของมันเนี่ยหนึ่งร้อยลูกราคายี่สิบบาทกี่ลูกเราถึงจะซื้ออีกุหลาบพันเนี้ยสีชมพูดอกเล็กนี้ได้เนี่ยต้องห้าร้อยลูกเพื่อจะซื้อกุหลาบหนึ่งร้อยบาทได้ก็เขย่าลงมาปีนขึ้นไปเป็นจับจังหวะที่มันลูกเยอะๆแล้วก็เขย่าเขย่าให้ร่วงมา
ห้าร้อยลูก
มะกรูดมันมีหนามนะ
ขายมะกรูด
ฮะ
มันมีหนามนะต้นมะกรูด
งูยังไม่กลัวเลยครับ
<laughs> จะภาษาอะไร
จะไปกลัวอะไรกันน้ำ
กลัวอะไรแกหนามใช่
กันหนาว
มะกรูด
ไหมคะ
เออหนามมัน
สุดท้ายสำเร็จไหมก็ได้ทำ
ได้ได้ก็ไปเซอร์ไพรส์เขาแล้วเขาก็จับได้อยู่ดีเพราะเขาโทรบอกว่าเธอมีคนเอาดอกกุหลาบมาวางมาให้ฉันตั้งแต่หกโมงเช้าวันวาเลนไทน์เดี๋ยวฉันกลัวมันตายมากเลยทำยังไงดีบอกว่าเธอเขาบอกให้ถอดถุงดำออกแล้วเธอก็ใส่กระถางแล้วก็รดน้ำเช้ากับเย็นเธอรู้ได้ไงอ่ะ
ฉันเป็นคนเอาไปวางเอง
รู้สึกมีถุงดำอยู่
ใช่โป๊ะไง โป๊ะผู้ชาย
อ๋อ